แล้วตอนนี้ไม่ตกเหรอ
จะล่วงจะล้มตลอดเวลา
นี่สกปรกเขาทิ้ง
พูดเลยเนี่ย
เดินเล่นที่เจ้ากวาง
อะไรนะ
เดินเล่นที่กวางเจา เจากวาง
เจ้าฟาง
กลิ่นเยี่ยวหึงมาก
ใช่เลย
เมียกับแม่ใหญ่ สายตลาดสด เจอตลาดสดเมืองจีน เมียกับแม่ใหญ่ สายตลาดสด เจอตลาดสดเมืองจีน เจ๊อิ๋วสายตลาดสดอยู่แล้ว อุ้ยทำไมไข่เขาน่ารักจังเลย เหมือนไข่ของเล่นเนี่ย กุนเชียง
เอาไปปลาเล่นสิ
ของเล่นไหมของเล่นมันจริงไหม
กุนเชียง ไอ้สามชั้นตาก
อันนี้ก็ของเล่น
แดดเดียว ไม่เลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยอ่ะ
มีนกด้วย นี่ไง
นี่ไง
ชอบเอาไปต้ม
ไหตีเหลา
ตัว อาม่าอาม่า
ไม่มัน
ไม่ได้กินนานแล้ว แต่ไม่ใช่ที่นี่
ลูกละ20หยวนลูกละ100ว่าตึมไม่ไอ้เมลอนเมลอน อันนี้ ซันหยวนซันควายอี้จิน1จินเท่ากับครึ่งโลครึ่งโลเท่ากับ3หยวน ซื้ออะไรกันที่จีนนะ
แกะน้ำตาล
แกะน้ำการกี่บาท
9
อันละ10หยวน
อะไร50หยวน
กูโดนแม่มึงด่าแน่นอนไปเดินไปจ่ายตังค์
เอาไปแค่เดียวของ
สองอันเถอะแล้วเดี๋ยวมึงก็โวยวายกันเฮี้ยหลอกก็ได้ แป๊บนึง
มันเป็นน้ำตาลจริงๆอ่ะ
วิธีจ่ายตังค์อาลีเพย์ใช่ไหม ดูดิ เก้าอี้มา อะไรละโอเค จ่ายได้แล้วมาเดินมา เฮ้ย ได้อะไรดูดิ
หัวใจ
เหมือนกันไหมเหมือนใน Game ไหม
มันมีแค่นี้ใน
แล้วเข็มล่ะ
เข็มมันอยู่น่าจะอยู่ข้างใต้ นี่
เรากลับไปเล่นโรงแรมนะเดี๋ยวเพิ่งเล่นตรงนี้ เปิดที่ได้อะไร
แป๊บนึง
ได้อะไร
สามเหลี่ย
สามเหลี่ยมมองไม่เห็น
เท
ม
มองไม่เห็น
รดกันไหม
นี่
เทรดกันไหม
นี่ไข่ในตำนานไข่ต้มใบชา ที่จีนเขาจะกินกัน กินไหมมีไข่ต้มใบชาไหม
กินไม่เป็น
ไหนมายืนหันหน้ามาที่จะถ่ายพร้อม ฮะ หันหน้ามาหน่อยสิลูก เหมือนเป็นตึกเก่าของจีนเลย ปิ้งกวาน
แม่ไม่ชอบกินอ่ะ
ไม่กิน ใครซื้อรับผิดชอบ
ก็ช่วงปี1ปี2
เธอ เวลาถ่ายวิดีโอก็เห็นแต่ตูดเห็นแต่ด่ากันเนาะสามคน ไปหัวเพียนถิ่นเตี้ยนอะไรเนี่ยอะไรของหวานเหรอ
ตอน
ไป หัวเถียนถิ่นเตี้ยนร้านของหวาน
ตาไปซื้อ ตอนปี1แล้วเขาเดิน ที่พิซซ่าหอมห้องนะ ก็ปี1เขา ไม่รู้ทำไม
โอ้ร้านดังแน่เลย
ดังไหมดังไหมร้านดัง
ดังมา
น่าจะร้านดัง
ก
ร้านอะไรร้านดัง
ไม่รู้เห็นคนเยอะ
มินจี้เหรอ
ลองข้ามไปดูสิมามือมี่มันหมดแล้ว
นั่นแบบรักข้ามไปแล้วไม่งั้นก็ทิ้งเลย
ไม่เอาไม่ข้าม
มา
ข้ามไปทำไมดังมันไม่ได้ ต่อคิว มีร้านข้าวร้านข้าว เปิดตลอด 24 ชั่วโมง
กัวเปาโร่
กัวเปาโย่เหมือนถังชู่หลีจีเลยอ่ะ
ใช่ไหม อืม
อันเดียวกันไม่อยากกินอ่ะเดี๋ยวค่อยกินยังอิ่มอยู่เลย <coughs> เดี๋ยวมากินร้านแถวนี้แหละ
ฮ่องกง
<coughs> อันนี้ของ
เอาอะไรคะ
ไก่ทอด
ไก่อีกแล้วเหรอ มีปืน ไก่ทอด
<coughs> อู้จีน หาของกินตอนเย็นก่อนแต่ยังไม่กินหาไว้ก่อน จ้องเจอ ตาผายตาผาย อันนี้เด็กน้อย เอาไหม เสี่ยวหลงเชีย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กุ้ง กุ้งอะไรที่ป้าบอกป้าอยากเลี้ยงนะกุ้ง
รสชาติเหมือน
crayfish
เคียวเฟรช
คนจีนชอบกิน
เรามันรสชาติเหมือนกุ้งบ้านเราไหม
ไม่รู้ไม่เคยกิน คนนี้เด็กเสื้อชมพูหันมาสิใช่เด็กจีนไหมเนี่ยชื่อเสื้อจีนใช่แล้วทำตัวเสมือนเลยเราเนี่ย ของกิน นี่ไงนี่ไงเอ๋ว เข้ามาในถนนเป่ยจิงลู่กำลังจะเข้าไปเป่ยจิงลู่ รอ ถ่ายตัวเองก่อนเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าตัวเองมีคลิปมาด้วยนะ <laughs> เข้ามาถนนเป่ยจิงลู่ แหล่งช้อปปิ้งถนนคนเดินของ เมืองกวางเจา ผู้สาวผู้สาว น้อง นั่นน่ะเจ้าแม่กวนอิมพันมือ ไปไหว้ไหม ไม่รู้สิไปนับมือดิ
พันมือจริงๆเหรอ
ก็หนึ่งมือหนึ่งมือที่ทำจำลองเทียบก็จะเทียบว่าต่อหนึ่งมือต่อ100มือหนึ่งมือต่อเท่าไหร่มือเงี้ย <coughs>
ไอ้ แล้ว
บัวหินเตี้ยน เป็นวัดพุทธ อยู่ในถนนเป่ยจิงลู่ ในต้าสงเป่าเตี้ยน พระโพธิสัตว์3องค์ ห้ามถ่ายรูป ห้ามเข้าไปถ่ายรูปจ้า คนจีนก็ไหว้เยอะอยู่นะเฟิงใช่ไหม ไปเฟิง
เบิ่งไปถ่ายคู่ไหม ถ่ายคู่ไหม
ถ่ายคู่ก่อนแล้วค่อยเดียว
อย่าบังก็เถิบขวาฟัง อืม
ถ่ายไหมแม่มัน
ถ่ายกับลูกๆถือ
โอ้ถือดิ
ถ่ายสาม ถ่ายสามรอบไหม
ถือกล้องไว้ป้าถ่ายรูปให้ ถือตอนแบบป้าถ่ายไป
ให้เขาถ่ายให้ปะล่ะ หล่อบางอ่ะ หล่อบางอ่ะ
บัง
หล่อไปทางนั้นเออ
ทำยกใหม่ดิ 2 3
เออเขากินกันหมดเลยอย่าเลย
เมียนเฟยชานกวนเข้าชมฟรี เสื้อหนาวก็ไม่ใส่ อ้าวขายของซะงั้น มีอะไรอ่ะ มีน้ำสด <coughs> มีกัวซาไหม
ร้อยอะไร
ประคำ อีกแล้วหยิบกันอีกแล้วจ้า
回味无穷
เอาอะไรไปแล้วบ้างเอ่ย
可以过来挑选哦。
ไส้กรอก
อันดำๆนี่อะไรหนิวโย่เนื้อป่ะ
อืมน่าจะใช่
เอาโยอยู่เอาปลาหมึก
อ่าเช็คก่อน
เอาปลาหมึกให้ไอ้สองเอาไม้หนึ่งแล้วกันถ้ามีปลาหมึก
กินเหมือนล่าเถียวเลยอะหมา
回味无穷
ใช่มันเป็นกลิ่นล่าเขียว
可以过来挑选哦。
มีหยิบอะไรไปแล้วอ่ะ
正央味手工串串，纯手工秘制串串，
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
回味无穷，低至10元30串，可以过来挑选哦。
这个是什么肉的？牛肉，เอาให้ไม้หนึ่ง
手工秘制串串，真材实料，回味无穷，低至10元30串，
เราเอาอะไรไหม
过来挑选哦。
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
正央味手工串串，纯手工秘制串串，
อะไรหยางโล่คืออะไร
แพะค่ะ
อันนี้อะไรคะ
โรชวน
อันนี้คือหยางโล่แพะ อันนี้อะไรอ่ะ ลูกชิ้นปลา อันนี้อะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึก
นิวโร
ฮีโร่เนี้ยโอเค ร้านอะไร
ได้
ตอนนี้ที่จีนฮิตกินกันมาก คนต่อแถวยาวมาก โรงแรมที่กวางเจา นอน2 คืน ไซส์นี้ เมียบอกว่าจองไปไม่รู้เท่าไหร่ว่าห้องคืนละ2,000มั้ง รวมอาหารเช้า ไซส์นี้ ชนเตียง ห้องน้ำอยู่นี่ ทีวีใหญ่มาก